นิทานเรื่อง แม่ย่าขี้บ่น ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในชนบทอันเงียบสงบ มีบ้านหลังหนึ่งที่อบอวลไปด้วยความอบอุ่นและความสุข แต่ภายใต้ความสุขนั้น มีความตึงเครียดที่ซ่อนอยู่ ในบ้านหลังนั้น มีหญิงชราคนหนึ่ง ชื่อว่าคุณนายสมศรี อาศัยอยู่กับลูกชายของเธอ ชื่อว่านายยอดชาย และลูกสะใภ้ของเธอ ชื่อนางสาวน้ำฝน คุณนายสมศรีเป็นคนที่มีนิสัยจู้จี้จุกจิก ชอบบ่นและไม่พอใจในตัวลูกสะใภ้ของเธอเท่าไหร่นัก น้ำฝน ทำไมวันนี้ทำกับข้าวช้าจัง คุณนายสมศรีเอ่ยขึ้น เมื่อเห็นลูกสะใภ้เดินเข้ามาในครัว วันนี้หนูต้องไปทำธุระนอกบ้านค่ะคุณแม่ เลยกลับมาช้าหน่อย นางสาวน้ำฝนตอบด้วยถ้อยคำที่สุภาพ ธุระอะไรของเธอ ทำไมต้องไปทำตอนใกล้เย็นด้วย คุณนายสมศรีบ่น คือว่าหนู นางสาวน้ำฝนอึกอัก ไม่ต้องมาแก้ตัวเลย ฉันรู้ว่าเธอขี้เกียจ คุณนายสมศรีตัดบท นางสาวน้ำฝนรู้สึกเสียใจกับคำพูดของคุณแม่สามี แต่เธอพยายามอดทน ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ หนูขอโทษค่ะ นางสาวน้ำฝนกล่าว ขอโทษแล้วมันหายไหม คุณนายสมศรีพูดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ นางสาวน้ำฝนเงียบไป เธอไม่รู้ว่าจะพูดอะไร พูดไป ทำกับข้าวไป ไปไป ไปทำกับข้าวได้แล้ว ฉันหิวจะแย่แล้ว คุณนายสมศรีไล่ นางสาวน้ำฝนรีบไปทำกับข้าวด้วยความรู้สึกหดหู่ เธอไม่เข้าใจว่าทำไมคุณแม่สามีถึงไม่ชอบเธอนัก วันต่อมา น้ำฝน ทำไมเสื้อผ้าที่ซักถึงไม่รีดฮะ คุณนายสมศรีถาม หนูว่าจะรีดให้คุณแม่ในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะคุณแม่ วันนี้หนูยุ่งยุ่ง นางสาวน้ำฝนตอบ ยุ่งอะไรของเธอทั้งวัน ฉันเห็นนั่งนั่งนอนนอนอยู่ทั้งวี่ทั้งวัน คุณนายสมศรีบ่น หนูทำงานบ้านค่ะคุณแม่ นางสาวน้ำฝนเอ่ยเถียง งานบ้านอะไรของเธอ ทำไมบ้านถึงได้รกอย่างนี้ คุณนายสมศรีพูดกับชี้ไปที่กองผ้าที่วางอยู่บนเก้าอี้ นางสาวน้ำฝนลูกสะใภ้รู้สึกทนไม่ไหว เธอจึงพูดออกไปว่า คุณแม่คะ หนูขอโทษนะคะ แต่หนูเหนื่อยจริงๆค่ะ หนูทำงานบ้านทั้งวัน หนูไม่ไหวแล้ว นี่เธอเถียงฉันเหรอ คุณนายสมศรีตวาด หนูเปล่านะคะคุณแม่ นางสาวน้ำฝนรีบปฏิเสธ ไม่ต้องมาพูดเลย ฉันรู้ว่าเธอไม่พอใจฉัน คุณนายสมศรีกล่าว นางสาวน้ำฝนร้องไห้ออกมา เธอรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุขที่บ้านหลังนี้เอาเสียเลย เธออยากจะหนีไปจากที่นี่ให้พ้นๆ ยอดชายผู้เป็นสามีเดินเข้ามาในบ้าน เขาเห็นภรรยาของตัวเองร้องไห้ และแม่ของตัวเองยืนอยู่ด้วยสีหน้าโกรธเคือง เกิดอะไรขึ้นครับแม่ ยอดชายถาม ดูเมียแกสิ ทำตัวไม่ดี ยอดชายถามขึ้นอีกครั้ง มันเกิดอะไรขึ้นครับคุณแม่ ก็ดูเมียแกสิ ทำตัวไม่ดีเอาเสียเลย คุณนายสมศรีฟ้อง น้ำฝนทำอะไรผิดหรอครับ ยอดชายถามขึ้นอีก ก็มันขี้เกียจไงเล่า ไม่ทำงานบ้าน แถมยังเถียงฉันอีก คุณนายสมศรีรีบตอบลูกชายไป ยอดชายหันไปมองภรรยาด้วยความรู้สึกเห็นอกเห็นใจ น้ำฝนไม่เป็นไรนะ ยอดชายผู้เป็นสามีพูดขึ้น คุณแม่คะ หนูขอโทษนะคะ นางสาวน้ำฝนลูกสะใภ้กล่าว ขอโทษอะไรของเธอ ฉันไม่รับคำขอโทษของเธอหรอก คุณนายสมศรียังคงพูดต่อด้วยน้ำเสียงเข้มข้น นายสมชายผู้เป็นลูกชายรู้สึกโมโห เขาจึงพูดกับแม่ของเขาว่า แม่ครับ ทำไมแม่ต้องทำแบบนี้กับน้ำฝนด้วยครับ น้ำฝนเขาเป็นคนดีนะครับแม่ แกจะเข้าข้างเมียแกเหรอยอดชาย คุณนายสมศรีถาม ผมไม่ได้เข้าข้างใครหรอกครับแม่ ผมเพียงแค่พูดความจริงเท่านั้น ยอดชายตอบผู้เป็นแม่ไป แกกล้าเถียงฉันเหรอ คุณนายสมศรีตวาดลูกชาย ผมขอโทษนะครับแม่ ยอดชายกล่าวขึ้น ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ คุณนายสมศรีไล่ ยอดชายและน้ำฝนเดินออกจากบ้านไปด้วยความรู้สึกเสียใจ น้ำฝนเราจะไปอยู่ที่ไหนกันดี ยอดชายถามภรรยา ไม่รู้สิคะ นางสาวน้ำฝนตอบสามี ทั้งสองเดินออกมาจากบ้านอย่างไร้จุดหมาย น้ำฝนดีใจมากที่ยอดชายสามีของเธอเลือกที่จะอยู่ข้างเธอไม่ลำเอียง เชื่อฟังแม่เพียงฝ่ายเดียว โดยเขานั้นยอมขัดใจคุณนายสมศรีผู้เป็นแม่ ขอบคุณพี่ยอดชายมากนะจ๊ะ ที่พี่ไม่ทอดทิ้งฉัน ยอดชายกอดภรรยาเอาไว้แนบแน่น น้ำฝนจ๋าอย่ากังวลไปนะจ๊ะ พี่ว่าพี่ต้องทำแบบนี้นานแล้วล่ะ พี่ไม่ควรปล่อยให้แม่มาจู้จี้จุกจิก และพร่ำบ่นน้ำฝนอยู่แบบนี้ มันไม่ดีต่อน้ำฝนเอาเสียเลย พี่ควรจะทำอะไรบางอย่างตั้งนานแล้ว แม่ไม่ควรทำกับน้ำฝนแบบนี้เลยนะ เพราะว่าน้ำฝนเองก็มีพ่อมีแม่ที่รักน้ำฝนมากเช่นกัน ไม่ต่างจากพี่ น้ำฝนเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง เข้ามาอยู่ในบ้านของพี่ มาดูแลแม่ของพี่ แต่มันไม่ยุติธรรมเอาเสียเลยที่แม่ของพี่ทำกับน้ำฝนแบบนี้ พี่เองสิที่ต้องขอโทษน้ำฝน พี่ดูแลน้ำฝนไม่ดีเอาเสียเลย ถ้าพวกท่านรู้พวกท่านจะรู้สึกอย่างไร ยอดชายกล่าวกับภรรยา มันยิ่งทำให้น้ำฝนนั้นรู้สึกอบอุ่นใจ และภูมิใจที่เลือกแต่งงานกับยอดชาย ขอบคุณพี่นะจ๊ะ เมื่อทั้งสองคุยกันเข้าใจแล้ว สองคนผัวเมียจึงได้พากันเดินออกมาจากบ้าน และเดินหาที่พัก ทั้งสองคนตั้งใจว่าจะหางานทำ แต่ทว่างานที่ว่านั้นมันก็หาไม่ง่ายอย่างที่คิด พี่เราเดินมาทั้งวันแล้วนะจ๊ะ ยังไม่มีที่ไหนรับเราเข้าทำงานเลย น้ำฝนกล่าวขึ้น ยอดชายยกมือขึ้นปาดเหงื่อบนใบหน้า เรามานั่งพักตรงนี้ก่อนนะ ยอดชายพยุงร่างบางของภรรยาเพื่อพาเธอมานั่งลง ที่เก้าอี้ ณ ศาลาริมทางแห่งหนึ่งข้างถนน ในขณะเดียวกัน น้ำฝนก็ได้เหลือบไปเห็นกระดาษที่เป็นกระดาษสีขาวเป็นใบปลิวเล็กๆ กระดาษสีขาวใบนั้นเป็นกระดาษที่ยับยุยี่ ถูกผู้คนเหยียบย่ำ แต่ก็พออ่านเห็นตัวหนังสือรางๆ เธอจึงหยิบกระดาษนั้นขึ้นมาอ่าน ในข้อความเขียนระบุไว้ว่า รับสมัครพนักงานก่อสร้าง เธอจึงได้ยื่นให้กับยอดชายผู้เป็นสามีได้อ่าน พี่จ๋า พี่อ่านดูนี่สิจ๊ะ ยอดชายเองถึงแม้จะไม่เคยทำงานหนักมาก่อน แต่ในตอนนี้นั้นทุกอย่างไม่เหมือนเดิมแล้ว เขาจึงตัดสินใจที่จะดูแลภรรยาที่รัก ถึงแม้ว่าเขาจะลำบาก เขาก็ต้องอดทน เพื่อเธอ เขาทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่มอบให้ เขาเลือกที่อยู่เคียงข้างภรรยาสุดที่รัก น้ำฝน หายเหนื่อยหรือยังจ๊ะ เรารีบไปสมัครงานกันเถอะ จ้ะพี่ ฉันไหวจ้ะ สองผัวเมียไม่รอช้า รีบเดินทางไปยังไซต์งานก่อสร้างในทันที หลายชั่วโมงผ่านไป ทั้งสองก็มาถึงณไซต์งานก่อสร้าง ยอดชายไม่รอช้าเขาเดินตรงเข้าไปถาม ซึ่งมีชายวัยกลางคนที่สวมหมวกบังแดด ยืนควบคุมงานอยู่ตรงนั้น ทั้งสองได้พูดคุยกันชั่วครู่ ก่อนที่ยอดชายสามีนั้นได้เดินกลับมาหาภรรยาสาว พร้อมกับบอกน้ำฝนว่า เราได้งานแล้วนะจ๊ะน้ำฝน และก็โชคดีมาก เถ้าแก่ใจดี ให้ที่พักแก่เราด้วย จริงเหรอจ๊ะพี่ ดีใจจังเลยจ้ะ น้ำฝนรีบกล่าวขึ้นด้วยความดีใจ ยอดชายไม่รอช้า เขารีบพาน้ำฝนเข้าไปพักในบ้านพักคนงานในทันที เพราะเขารู้ว่าภรรยาของเขานั้นเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ทั้งสองผัวเมียจึงได้พากันทำงานที่ไซต์งานก่อสร้างเป็นเวลาหลายเดือน จนกระทั่งหลายเดือนผ่านไป ทั้งสองคนก็ได้รับข่าวจากเพื่อนบ้าน ว่าคุณนายสมศรีมารดานั้น คุณนายสมศรีแม่ของยอดชายได้ล้มป่วยลงกระทันหัน นี่พ่อยอด ป้ามาก็เพื่อจะบอกพ่อยอดชายว่า แม่ของพ่อยอดชายน่ะได้ล้มป่วยลง ทั้งหมดก็ตามนั้นล่ะนะ ยังไงเสีย คุณนายสมศรีก็เป็นแม่ของเองนะ คิดไตร่ตรองดูให้ดีก็แล้วกัน อย่างไรแล้วเองสองคนก็เป็นลูก รีบพากันกลับไปดูแลท่านเสียเถิด ข้ามาบอกเท่านี้ละ ข้าไปละ หลังจากป้าจันเพื่อนบ้านที่นับถือกันเหมือนญาติได้เดินจากไป ยอดชายและน้ำฝนจึงได้ตัดสินใจ ลาเฒ่าแก่เพื่อพากันมาดูแลคุณนายสมศรีผู้เป็นมารดา พี่ขอโทษน้ำฝนด้วยนะ ยอดชายผู้เป็นสามีกล่าวขึ้นเมื่อรู้สึกผิดที่พูดผิดคำพูดกับภรรยา แต่ทว่าน้ำฝนผู้เป็นภรรยากลับโอบกอดสามีพร้อมกับพูดว่า พี่ยอดจ๋า พี่อย่าคิดมากไปนะจ๊ะ ฉันเองก็ไม่เคยโกรธแม่พี่เลยนะจ๊ะ พี่ยอดก็แสดงให้ฉันเห็นแล้วว่า พี่รักฉันมากขนาดไหน ฉันซาบซึ้งและดีใจมากนะจ๊ะพี่ ที่เลือกพี่มาเป็นสามีของฉันนะจ๊ะ ฉันดีใจมากเลย พี่เองก็ดีใจเช่นกันนะน้ำฝน ที่พี่ได้เลือกน้ำฝนมาเป็นภรรยาของพี่ ทั้งสองผัวเมียได้พูดคุยกันแล้ว ก็ได้พากันเข้านอน จนเช้าวันต่อมา สองคนผัวเมียก็ได้เดินทางมาที่บ้าน ทั้งสองคนเมื่อมาถึงบ้าน มาแล้วเหรอ ยอดชายลูกแม่ แม่ขอโทษลูกทั้งสองด้วยนะ ที่แม่น่ะจู้จี้ขี้บ่น พูดจาไม่ดีต่อน้ำฝนภรรยาของลูก น้ำฝนเมื่อได้ฟังดังนั้น เธอจึงคลานเข่าเข้าไปและยกมือขึ้น พร้อมกับพูดกับแม่สามีไปว่า ฉันไม่เคยโกรธแม่เลยนะจ๊ะ เมื่อคุณนายสมศรีได้ฟังก็ยิ้มออกมาอย่างดีใจ พร้อมกับเอามือลูบไปที่ศีรษะของลูกสะใภ้อย่างเอ็นดู ยอดชายเองมองแม่และภรรยาด้วยรอยยิ้ม น้ำฝนจึงได้ดูแลปรนนิบัติแม่ย่าเป็นอย่างดี จนไม่นาน คุณนายสมศรีก็มีอาการดีขึ้นตามลำดับ ทั้งสองคนไม่ทะเลาะกันอีกเลย ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ทั้งแม่ผัวลูกสะใภ้ก็ไม่เคยทะเลาะกันเหมือนเมื่อก่อน ทำให้ยอดชายสบายใจขึ้นมาก สองคนผัวเมียจึงได้ช่วยกันสร้างฐานะ และดูแลคุณนายสมศรีในเวลาเดียวกัน จนคุณนายสมศรีแม่ย่านั้นก็มีอาการดีขึ้นตามลำดับ น้ำฝนกลายเป็นลูกสะใภ้ที่คุณนายสมศรีนั้นรักและเอ็นดูมาก และเมื่อท่านไปไหนท่านก็มักจะชื่นชมลูกสะใภ้คนนี้เสมอ เมื่อไปพบปะกับเพื่อนๆ น้ำฝนและยอดชายมีความสุขมาก รวมถึงคุณนายสมศรีด้วย และนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ทั้งแม่ย่าและลูกสะใภ้รวมไปถึงยอดชาย ก็มีความสุขร่วมกันสืบต่อไป และไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันอีกเลย นิทานจบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังและรับชม และให้กำลังใจกันเรื่อยมา ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ